รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
干湿分开นะคำว่ากันคือแห้ง คำว่า湿เนี่ยแปลว่าเปียกแต่พี่จะไปใช้สั่งก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะเวลาพี่สั่งบะหมี่พี่จะสั่งบะหมี่น้ำพี่ไม่สั่งบะหมี่เปียกใช่ไหมล่ะ
แห้ง โอเคนึกออก
นึกออกใช่ไหมเป็นสเปซที่ต่อเนื่องกับบริเวณฉวงบริเวณเตียงแล้วเราก็จะเข้าไปสู่ห้องน้ำส่วนเปียก
นึกออก
ไม่ต้องกระดกลิ้นนะไป
ใช่
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบว่า商务中心
ก็สำหรับคนที่ต้องการความสื่อมี่ความเป็นส่วนตัว
ใช่ถูกต้องถูกต้องนะ
ผมเริ่มซึมซับแล้วครับ
เรา เรื่องซึมซับนะซูมี่นะพี่ไทยครับอย่างในลิฟต์อย่างนี้เนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าเตียนทีครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหลทีนะโหลทีคือบันไดถ้าเมื่อกี้เราขึ้นเตียนทีมานั่นคือลิฟต์นะฮะที่สำคัญอันนี้เรามีได้หยางไถขนาดใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
เดินออกไปดูหน่อยดีกว่าพี่
อ่ะระเบียงโอเคอย่างไทยนะฮะโอเค
นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นําศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะฮะและนี่คือรายการสอนภาษาจีนสบายๆที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการโอ้โหน้ำจะมาเปิดอะไรตอนนี้นะฮะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับบรรยากาศดีนะครับสุดยอดเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ที่ อสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าหลักหลายสิบล้าน นะครับ หรูขนาดนี้นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะจัดว่าเป็นสถานที่ที่คนจีนเนี่ยชอบมาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์บางทีก็ซื้อเพื่ออยู่เองบางทีก็ซื้อเพื่อลงทุนนะครับแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะว่าเรื่องราวถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กับคนจีนเนี่ยเรามีอะไรจะต้องรู้บ้างเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้ดีกว่านะครับพี่ไทยครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับพี่ไทยครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับจับมือหน่อยครับ
ครับยินดีมากที่มาวันนี้
อ๋อยินดีมากๆเลยนะฮะทองหล่อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ日本城นะ
ชื่อเปิ่นเฉิงอ่ะฮะ
日本นี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบครับ
หยิบปึ้งหยิบปึ้งหยิบปึ้ง
ปึ้งแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริงๆ
ญี่ปุ่น
ไม่
โอเคโอเค
จริงๆแปลว่า日本城เนี่ยคำว่าเฉิงก็คือแบบ town หรือว่า city เพราะฉะนั้นเนี่ยทองหล่อเนี่ยเขาถือได้ว่าเป็น日本城区ก็คือเป็นแบบว่า
อ๋อ แหล่ง
เป็นแหล่งของคนญี่ปุ่นนี่เอง
อ๋
เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนนี้จัดได้ว่าเป็นย่านแบบ
อ
High Society
อย่างที่เราเห็นเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหินอ่อนทั้งหมดนะครับ
โอ้โห
นี่หินอ่อนทั้งหมดนะครับเป็นหินอ่อน
ครับ
ใช้ของไวท์วีนัสนะครับใช้ปูสระนะครับ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเจียนจู้ไฉเลี่ยวนะเจียนจู้นี่ก็คือสถาปัตยกรรม
อ่าฮะ
คำว่าไฉเลี่ยวนี่ก็คือวัสดุ เพราะนั้นวัสดุที่ใช้ในเชิงสถาปัตยกรรมของเราเนี่ยก็คือ非常豪华
อ่า
豪华คือ หรูหรามาก
ใช่ครับ
นะหรูหรามาก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นต้าหลี่สือต้าหลี่สือคือหินอ่อน
หินอ่อน
marble
หินอ่อนแท้นี่เป็นตัวหินอ่อนไวท์วีนัสนะครับทำปฏิกิริยากับน้ำประปาที่เติมลงไปนะครับออกเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนั่นเอง
ครับ ครับ เติมน้ำลงไปปุ๊บเนี่ยสีเนี่ยไม่ได้เกิดจากการใส่สีลงไปนะ
นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าหยอดสีลงไปไม่ใช่
ลองดูได้
แต่มันผสมแล้วมันเจอกับหินอ่อนตัวนี้ White Venus น้ำมันจะกลายเป็นสีฟ้าเลย这个清水呢它自然呢就会变成蓝色为什么呢？因为里面呢是那个 White Venus 大理石สระว่ายน้ำของเรามีน้ำพุด้วย อันนี้เขาเรียกว่า喷泉
เฟินเฉียนโอเค
อันนี้喷泉
น้ำพุเฟินเฉียน
น้ำพุนี่喷泉สระว่ายน้ำนะฮะเราจะเรียกว่า泳池
อ๋อยงฉือ
ว่ายเวลาไปว่ายน้ำเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่า游泳我们在泳池游泳ยาวไปแล้ว
ยาว ยาวหนึ่ง
อันนี้泳池คือสระว่ายน้ำ
ยงฉือเสาน้ำ
นะครับ 喷泉คือน้ำพุหินอ่อนคือ
ต้าหลี่ฉือ
ในย่านทองหล่อที่คึกคักหรูหราไฮโซแบบนี้ เราก็ยังหาความ
ซือมี่
นั่นคือความ
privacy หรือความเป็นส่วนตัวนั่นเอง
ถูกต้องหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า
โอเค real privacy
privacy แปลเป็นภาษาจีนว่า
โอเค ซือมี่
และภาษาไทยก็คือ
ความเป็นส่วนตัว โอเคครับ
โอ้โห นี่คืออะไรครับเนี่ยพี่ไทย
อันนี้คือฟิตเนสนะครับหรือจิมของทางโครงการที่มีให้ลูกบ้าน ก็เป็นปูไว้
นี่นะครับห้องนี้นะฮะเขาเรียกว่าเจี้ยนเซินฝังคำว่าเจี้ยนเนี่ยนะฮะก็คือการสร้างขึ้นมา
เจียน
เจี้ยนคือสร้างคำว่าเซินคือร่างกาย body
ร่างกายอ๋อ
เพราะนั้นเป็นห้องที่ใช้ในการสร้างร่างกายไม่มีห้องนี้เราสร้างไม่ค่อยได้
<laughs> ใช่
เขาเลยต้องมาสร้างในห้องนี้ครับเจี้ยนเซินฝังฝังนี่คือห้อง
ใช่โอเค เจียนเซินฝัง
ฝังสือนี่คือห้อง
อ๋อฝังคือห้อง
นะฮะฝังสือคือห้องนะส่วนนี้เจี้ยนเซินฝังอันนี้ก็คือห้องสำหรับห้องสร้างกล้ามอ่ะพูดง่ายๆนี่คือโรงงานผลิตกล้ามเนื้อเลย
อ๋อ ห้องสร้างกล้ามเนื้อ
ตรงนี้คือเป็น Public Area ของโครงการ
ใช่ครับ เป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ
ล็อบบี้
ในการต้อนรับ guest ของลูกบ้านหรือว่าคนที่มาติดต่อ
โอ้โห
ต่าง
像个六星级酒店一样เหมือนกับไอเนี้ย六คือ6อะ星คือดาวอะเหมือนกับโรงแรม6ดาวเลยอะคือหรูหรามากนะฮะบริเวณนี้เขาจะเรียกว่า
หกดาวโรงแรมใช่ไหม ใช่
ต้าทิ้ง หรือว่าต้าถังคำว่าต้านี่แปลว่าใหญ่นะ
ต้าตรงนี้
ต้าแปลว่าใหญ่นะจะใช้เป็นต้าทิ้งก็ได้หรือต้าถังก็ได้
อ๋อ ต้าใหญ่
ทิ้งหรือถังเนี่ยหมายถึงแบบ hall
อ๋อ
เป็นโถงเพราะนั้นก็คือเป็น main hall หลักที่เราใช้ในการรับแขกนี่เอง
อืม
เราได้พื้นที่ส่วนกลางที่มาใช้รับแขกตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับหรือเป็น
นะครับ
Business Lounge เราก็มี
แถมยังมีห้อง business lounge คือใช้ตรงนี้เป็นห้องประชุมได้เลยพี่พาผมไปดูหน่อย
ได้โอเคเชิญไปดูกัน
คือมันรู้สึกแบบเหมือนเป็นห้องประชุมส่วนตัวของเราเลยนะ
ใช่ขนาด
就像个会议室นะหรือว่าจะเรียกว่าเป็น商务中心ก็ได้นะครับคำว่า商务ก็คือเหมือนกับว่าเรามาคุย business กัน
คุยธุรกิจใช่
ใช่商务คือ business เช่นสมมติว่าผมบอกว่าเฮ้ย พี่ไทยวันนี้เนี่ยเรามาถกธุรกิจกันนะคำว่าถกนี่ก็คือฐานนะ ฐาน 生意
ฐาน เชิงยี่
มาคุยธุรกิจกันตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบว่า商务中心
ก็สำหรับคนที่ต้องการความสื่อมี่ความเป็นส่วนตัว
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องนะ
ผมเริ่มซึมซับแล้วครับ
เรา เรื่องศึกษานะซูมี่นะ พี่ไทยครับอย่างในลิฟต์อย่างนี้เนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่า เตียนทีครับ
ไทยนี้จะเป็น two bedroom plus ครับขนาด130ตารางเมตร
เหลี่ยง居室คนจีนเรียกว่าเหลี่ยง
เหลียงเหลียงจื้อชู
居室นะคำว่า居เนี่ยก็คือแบบว่าห้องเขาแบ่งเป็นห้องไปเลย
อ่ะฮะ
นะครับเหลี่ยง居室คำว่า室นี่ก็มาจาก卧室
วัวชื่อ
卧室คือห้องนอน
ห้องนอน
นะครับอย่างถ้าสมมติถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยบางที่เขาจะเขียนละเอียดหน่อยก็จะเขียนว่าเหลียง卧เหลียงเว่ยนะครับ卧ตัวนี้มาจาก 卧室ที่หมายถึงห้องนอน
อืม อ๋อ โอเค
ส่วนเว่ยตัวนี้มาจากคำว่าเว่ยเซิงเจียนแปลว่าห้องน้ำ
น้ำโอเค
นะครับอย่างของเราห้องนี้เนี่ย คือ有一个客厅
ที่เรายืนอยู่นี่เป็นห้องรับห้องนั่งเล่นนะครับ
นะ ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนั่นแหละนะ客厅อันนี้ก็คือ可以说是餐桌อันนี้เป็นโต๊ะอาหาร
ห้องรับแขก โต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวใช่
นะครับ 吃饭นะ让人家吃饭吃饭แปลว่าอะไร
ซีฟันเป็น
กินข้าวนะ吃饭就在这里吃饭แล้วนะ在这里看电视นะ客厅客แปลว่าแขกทิ้งนี่ก็แปลว่าโถงก็ได้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือโถงรับแขก
กินข้าว
อันนี้ห้องที่เขาเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ภาษาจีนเขาเรียกว่าตัวกงเหนิงชื่อ
ตัวกึ่งหนึ่งชื่อ
ตัวแปลว่ามาก
มา
many many
อันนี้
นะกงเหนิงนี่คือฟังก์ชัน
ฮะ
นะก็คือเป็นห้องที่แบบว่า many functions อะนะตัว
ใช่
functions นะตัวกงเหนิงชื่อคือห้องที่มันสามารถที่จะดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับ
นะครับเป็น ที่เก็บไวน์เป็นเคาน์เตอร์เป็นห้องโชว์ห้องทำงาน
ถูกต้อง นั่ง ห้องดูหนัง
ห้องดูหนังอเนกประสงค์อะนะฮะแล้วก็กว้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเนี่ย
ในประสงค์ครับ
ห้อง master bedroom เนี่ยนะฮะอะไรที่เป็น main เป็นหลักเนี่ยนะภาษาจีนเขาจะใช้คำว่าจู่
จู่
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 นะเอาห้องนอนเนี่ยเขาใช้คำว่าอ้วชื่อ
โอชื่อ
อันนี้ก็คือจู่อ้วชื่อ
จือโอชื่ออ๋อคือเติมคำพิเศษเข้าไปข้างหน้า
คือ main นะเหมือนลักษณะเหมือนภาษาอังกฤษอะ main bedroom อย่างเงี้ยก็คือจู่อ้วชื่อ
main bedroom
พอถัดจากเตียงเข้ามานะบริเวณนี้ก็คนไทยเราก็จะเรียกว่า walk in closet คำว่า walk in ก็คือเดินเข้ามาได้เลย
ใช่ ใช่
นะครับภาษาจีนจะใช้คำว่า步入式衣帽间นะเป็น space ที่ต่อเนื่องกับบริเวณฉวงบริเวณเตียงแล้วเราก็จะเข้าไปสู่ห้องน้ำส่วนเปียก ไม่ต้องกระดกลิ้นนะไป อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า กัน湿分开นะคำว่ากันคือแห้ง
แห้ง
คำว่า湿เนี่ยแปลว่าเปียก
อืม
แต่พี่จะไปใช้สั่งก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้นะคำว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องแบ่งเป็นกันกับทังอันนี้คือกันกับ湿คำว่าเปียกมันมีหลายอย่างเพราะเวลาพี่สั่งบะหมี่พี่จะสั่งบะหมี่น้ำพี่ไม่สั่งบะหมี่เปียกใช่ไหมล่ะ
อ๋อ โอเคนึกออก
นึกออกใช่ไหม
นึกออกนึกออก
เพราะนั้นน่ะเวลากินก๋วยเตี๋ยวเรียกเป็นทังแต่อันเนี้ยเวลาพื้นที่เปียกเนี่ยเราเรียกว่า湿ก็คือ湿区กับ干区คือโซนเปียกกับโซนแห้ง分开เรามี浴缸浴缸ก็คือไอ้ bathtub นะครับอย่าไปออกเสียงผิดนะผมเห็นหลายคนแล้วออกเสียงเป็นหยีกังกลายเป็นตู้ปลาไปไม่ใช่นะบอกเอ๊ะในห้องน้ำฉันมีตู้ปลาด้วยไม่ใช่นะครับต้องบอกอี้กังลองดูสิครับ
ยืดกัง
นั่นแหละนะอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหลินยู่นะหลินยู่ก็คือมันจะมาเป็นแบบสายฝนเลยเขาเรียกว่า rain shower
Rain shower
อ๋อโซนนี้ที่เป็นไอ้นี่ป่ะห้องอเนกประสงค์ป่ะ
ถูกต้องครับตัวอันนี้เราก็แต่งให้เป็นในมุมของห้องนอนเด็ก
อ๋อที่เขาเรียกว่าเป็นเหลี่ยง居室 plus นะฮะก็คือห้องแบบ two bed plus เนี่ย
plus ครับ
ไม่คิดว่าไอ้บริเวณที่ plus เนี่ยมันจะแบบกว้างขนาดนี้เนาะ แอร์เนี่ยมี2 type ด้วยกันนะครับตามโครงการทั่วๆไป ถ้าจะเอาสวยหน่อยเนี่ยเขาจะเรียกว่า中央空调นะฮะ空调เนี่ยคำว่าคงคืออากาศนะคำว่าเถียวคือปรับนะ adapt adjust ได้เพราะนั้นคงเถียวจึงหมายถึงเครื่องปรับอากาศส่วน中央เนี่ยก็คือส่วนกลางเพราะนั้นพูดง่ายๆคือแอร์ท่อก็ถึงเรียกว่า中央空调อย่างนี้เราจะมองไม่เห็นตัวแอร์นะครับแต่ถ้าแอร์ทั่วๆไปนะครับเขาจะเรียกว่า壁挂式空调นะคำว่า壁ก็คือผนังคำว่า挂ก็คือแขวนเอาไว้คำว่า式ก็คือ type เพราะฉะนั้นก็คือ wall type หรือว่า split type นี่เองนะฮะเป็นแอร์แบบติดผนังเย็นเร็วดูแลรักษาง่ายแต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นโครงการระดับนี้เราก็ต้อง中央空调คือประทับใจมากกับกระจกตรงนี้นะฮะ
อันนี้เป็น
กระจกบานใหญ่มาก
ใช่เป็น double step ใช่
นี่เขาเรียกว่า double space ภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกห้องลักษณะนี้คือเย่เฉิงคำว่าเย่เนี่ยก็คือกระโดด
อืม
นะคือแบบมันกระโดดขึ้นไปได้เลยเย่เฉิงมองเห็นข้างบนแต่ถ้าหากว่าเรามองไม่เห็นชั้นบนเขาเรียกว่าฟู่เฉิง
อ่า อ่าฮะ
คือมันทับกันมิดอันนี้เขาเรียกว่าโหลทีนะโหลทีคือบันไดถ้าเมื่อกี้เราขึ้นเตี้ยนทีมานั่นคือลิฟต์
ใช่
นะฮะที่สำคัญอันนี้เรามีได้หยางไถขนาดใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้องครับ
เดินออกไปดูหน่อยดีกว่าพี่
อ่ะระเบียงโอเคอย่างไทยนะฮะโอเค
นี่หยางไถมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่ขนาดนี้ใช่ครับ
ครับคำว่าหยางเนี่ยก็หมายถึงแบบหยางกวงคือแสงอาทิตย์
อ่าฮะ
คือผมอธิบายตรงนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลย
ครับ
นะหยางนี่คือแสงอาทิตย์
อ่า
นะครับส่วนคำว่าไถเนี่ยก็คือแบบเนี่ย คือลานใช้คำว่าลานดีกว่าเพราะฉะนั้น
ลาน โอเค
หยางไถก็คือลานรับแสงอาทิตย์พูดง่ายๆคือระเบียงอ่ะ
ระเบียงใช่
แต่นี่มันระเบียงใหญ่มากเลย